หมดเวรหมดกรรมกันไปสักทีนะ ก็ให้ไปที่ชอบที่ชอบเถอะเอาอยู่บิน มันบอกให้เห็นถึงว่าความรู้ความอิหม่านศรัทธาไม่ไม่มีอยู่ในหัวใจเลยหรือมีกันน้อยมากแล้วเกินอ่อนแอเหลือเกินมุสลิมไม่เคยถูกสอนมาว่าเราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเมื่อชาติที่แล้วเราเกิดเป็นนั่นเป็นนี่แล้ววันนี้เป็นมาชดใช้กรรมอยู่ในโลกนี้เลยอิสลามไม่ได้สอนอย่างนั้นอิหม่านศรัทธาแบบนี้ผิด
สนับสนุนโดยสินธรสเต็กเฮาส์สเต็กนุ่มๆ บุฟเฟ่โดนใจในตำนาน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่จำกัดเวลาอร่อย ถนนศรีนครินทร์ซอย สาม แล้วพบกันนะครับ
ทุกๆคำพูด ที่เราได้พูดเปล่งวาจาออกมาในทุกๆวัน ในการสนทนาเพื่อให้คนอื่นได้รับฟัง และเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารกับเขานั้น แต่ในทุกๆคำพูดที่เราเปล่งวาจาออกมา มันยังบ่งบอกถึงคุณลักษณะของผู้พูดได้ว่า เป็นคนที่มีความรู้ มีความเข้าใจลึกซึ้ง ในเรื่องของศาสนา มีความอีหม่านศรัทธา ว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร อีกทั้งยังบอกอีกด้วยว่า มาถึงการอบรมเลี้ยงดู การศึกษา วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ว่าเขามีความเป็นอยู่อย่างไรชีวิตของเขาเป็นอย่างไร อิสลามให้ความสำคัญ กับคำพูด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดที่จะต้องเปล่งออกมาถึงความอีหม่านศรัทธาไว้อย่างไม่น้อยทีเดียวให้ความสำคัญไว้อย่างมาก ดูง่ายๆ เรื่องของการที่เราจะต้องยืนยัน ที่เราทุกคน เป็นมุสลิม ด้วยการกล่าวปฏิญาณตนว่า อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า ไม่มีพระเป็นเจ้าอื่นใด ที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้น และข้าพเจ้าขอปฏิญาณอีกว่า แท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นรอซูลเป็นศาสนทูตของพระองค์ เพราะฉะนั้นเมื่อคนคนหนึ่ง จะเข้ามาน้อมรับศรัทธาในศาสนาอิสลาม เขาจะมาแค่บอกว่า เขาศรัทธาแล้วนะเป็นมุสลิมแล้วนะ โดยไม่มีการกล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ ถือว่ายังใช้ไม่ได้ ยังไม่สมบูรณ์ เหมือนคนคนหนึ่งต้องการจะแต่งงานกับคนมุสลิมหรือคนมุสลิมะ อยู่ๆก็มาบอกว่า ช่วยนิกาให้ฉันหน่อยเถอะอิหมัม ฉันพร้อมแล้วจะเป็นมุสลิมแล้วล่ะฉันรักจริงนะ ทั้งทั้งที่เวลานั้น ยังไม่เคยได้ศึกษายังไม่เคยได้เรียนรู้ถึงซีฟาตวาญิบของอัลลอฮ์ซีฟาตมุสตะฮีลของอัลลอฮ์เรื่องของรอซูลเรื่องของนบี รุกลอิสลามมีว่าอย่างไรมีกี่ข้อรุกลอีมานมีอย่างไรก็ยังไม่ได้เรียนรู้เลยแต่จะเอาแค่ว่าเข้าแขกแล้วนะ คลิปมาแล้วเข้าสุนัตมาเรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นมุสลิมแล้ว อย่างนี้ไม่ใช่ยังไม่ใช่เลย การกล่าวปฏิญาณตนชะฮาดะห์อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ก็ยังไม่ได้กล่าวเลย แต่อิหมัมต้องนิกาให้ฉันนะ ถ้าไม่เดี๋ยวจะบาปนะ อะอูซุบิลลาห์ ตรงนี้มันยังไม่ใช่เลยเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมากทีเดียวจากความเป็นจริง เพราะฉะนั้นคำพูดคำกล่าวยืนยันเป็นเรื่องสำคัญทีเดียว แม้แต่เรื่องของการนิกาห์ก็เช่นเดียวกัน เราต้องมีอิญาบกอบูล ถ้าหากว่าเราจัดงานซะใหญ่โต มีพ่อแม่มีทุกอย่างครบหมดเอาเงินมาฮัดไปไปให้เป็นล้านเสร็จแล้วก็เชิญคนมาร่วมงานกัน มาเป็นร้อยเป็นพันคน แต่รุกลนิกาห์ยังขาดถึงเวลายังไม่มีการกล่าวอิญาบกอบูลยังไม่มีการกล่าวเสนอยังไม่มีการกล่าวตอบรับ นิกาห์นั้นก็ยังเป็นนิกาห์ที่ไม่สมบูรณ์ยังถือว่ายังไม่ได้นิกาห์ เพราะฉะนั้นคำกล่าวการกล่าวคำพูดออกมานั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เกี่ยวศาสนาเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียว อีกทั้งเมื่อเราพูดคุยอะไรกัน ความอีหม่านศรัทธาที่อยู่ในส่วนลึกของหัวใจของเรา เราต้องเปล่งวาจามันออกมาด้วยให้เป็นรูปธรรมด้วยเช่นเดียวกันจะเก็บไว้ในใจเราก็รู้กันแล้วไม่ได้ เช่นในกรณีที่มุสลิมเราหรือว่ามุมินที่จะทำอะไร จะนัดกับใครจะชวนกันไปไหนพรุ่งนี้ตั้งใจจะทำไอ้นั่นนะ ก็ต้องพูดก่อนเลยว่าอินชาอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์นะ หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์เช่นนั้นพรุ่งนี้ฉันจะทำนั่นนะ พรุ่งนี้ฉันจะทำนี่นะพรุ่งนี้ฉันจะไปนะพรุ่งนี้ฉันคงไม่ได้ไปนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องออกมาชัดเจนต้องเริ่มด้วยกับคำว่าอินชาอัลลอฮ์ก่อน นี่คือมุสลิมแท้ๆมุสลิมจริงๆไม่ใช่ว่ามันอยู่ที่ใจรู้กันอยู่แล้วโอ้ยเดี๋ยวถ้าเราจะบอกอินชาอัลลอฮ์ดังๆเดี๋ยวคนก็หาว่าเป็นโต๊ะครูเป็นอาเลมใหญ่ด้วยกันไม่ใช่นะ การที่เราพูดว่าอินชาอัลลอฮ์นั่นคือเราแสดงฉันเป็นมุสลิมฉันต้องพูดอย่างนี้เพราะศาสนากำหนดให้ฉันต้องพูดอย่างนี้จะมาบอกว่าไปแน่ บางครั้งนัดกันว่าตกลงพรุ่งนี้จะไปหรือเปล่าเราบอกว่าอินชาอัลลอฮ์ คนถามเลยตกลงจะอินชาอัลลอฮ์จะไปหรือไม่ไปล่ะต้องบอกมาสิว่าแน่หรือไม่ได้ไม่ได้นะ จะบอกว่าจะแน่ไม่ได้ก่อนจะแน่ไม่แน่ต้องมีคำว่าอินชาอัลลอฮ์ก่อนเพราะมุสลิมต้องมอบหมายทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากอัลลอฮ์ประสงค์ฉันคงได้ไป อาจจะไม่ประสงค์ฉันก็คงไม่ได้ไปอินชาอัลลอฮ์จะขาดไม่ได้เลยในหัวใจของเรา จะมาอ้างว่าโอ้ มันรู้กันอยู่แล้วนะ ไม่ต้องพูดก็ได้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ อะอูซุบิลลาห์ คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะเรื่องอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วก็ขอเราหวนกลับมายังพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสิอัลลอฮ์มีคำสั่งว่าอย่างไร ในซูเราะห์อัลกะฮฟี อายะที่ยี่สิบสามอายะที่ยี่สิบสี่อัลลอฮ์มีคำบัญชาไว้ว่าอย่างไร และอายะนี้ถูกมาทานลงมาด้วยกับเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรบ้าง อัลกุรอานอายะห์นี้ในซูเราะห์อัลกะฮฟีโองการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ว่า วะลาตะกูลันนะลิชัยอินอินนีฟาอิลุนซาลิกะกะดา อิลลาอัยยะชาอัลลอฮ์ วัซกุรร็อบกะอิซานะซีตะวะกุลอาซาอัยยะฮดียร็อบบีลิอักรอบินฮาซารอชดา สู่เจ้าเจ้าอย่าได้กล่าวอะไรก็ตามเกี่ยวกับสิ่งใดๆว่าแท้จริงฉันจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในวันพรุ่งนี้เว้นแต่จะต้องกล่าวกันว่าอินชาอัลลอฮ์ออกมาชัดเจนซะก่อน ว่าแล้วแต่อัลลอฮ์ประสงค์ต้องมอบให้กับอัลลอฮ์ก่อน อย่าเพิ่งบอกว่าฉันจะพรุ่งนี้ฉันจะทำนั่นพรุ่งนี้ฉันจะทำนี่นะ ไม่ได้อัลลอฮ์อันนี้เป็นคำสั่งอัลลอฮ์ห้ามไว้เลยนอกจากต้องกล่าวก่อนที่จะกล่าวมันว่าพรุ่งนี้จะทำนั่นจะทำนี่จะไอ้นั้นไปที่ต้องบอกเขาว่าอินชาอัลลอฮ์ออกมาให้ชัดเจนก่อน และจงรำลึกถึงพระผู้อภิบาลของเจ้าเมื่อเจ้าลืมและจงกล่าวว่าบางทีพระผู้อภิบาลของเจ้าพระองค์จะทรงแนะนำชี้ทางที่ใกล้กว่านี้ที่ดีกว่านี้ให้แก่ฉัน อิบนุกะซีรได้อธิบายถึงสาเหตุแห่งการประทานอายะห์นี้ลงมา ก็คือว่าในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พระองค์ถูกถามถึงเรื่องราวของอะห์ลุลกะฮฟี ว่าเรื่องราวของชาวถ้ำเนี่ยนะมันเป็นอย่างไรให้บอกเรามาหน่อยสิ เพราะเขาต้องการจะรู้จากท่านนบีว่าถ้าหากนั้นท่านนบีเป็นเป็นรอซูลจริงที่อัลลอฮ์แต่งตั้งมาจริง เรื่องที่คนอาหรับทั่วๆไปไม่รู้ ท่านก็จะต้องบอกถูกว่าเรื่องราวของอะห์ลุลกะฮฟีที่เกิดมาก่อนสมัยท่านนบีเป็นพันๆปีนั่นนะมีความเป็นมาอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไร ท่านนบีก็กล่าวพวกเขาไปว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะมาบอกท่าน ด้วยกับสิ่งที่ท่านนบีกล่าวอย่างเงี้ยแต่นบียังไม่ทันไม่ได้กล่าวออกมาออกมาชัดเจนว่าอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้ฉันคงจะมาบอกท่านแต่ท่านนบีกล่าวออกมาเลย ว่าพรุ่งนี้ ฉันจะมาบอกท่านเอง นี่จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่อัลลอฮ์หยุดการประทานวะฮีไม่ให้ญิบรออีลเอาวะฮีจากอัลลอฮ์ลงมาเลยถึงเวลาเป็นเวลาถึงสิบห้าวัน ท่านนบีกลุ้มใจมากแค่จะไปกระโดดภูเขาเลยว่าเหมือนกับว่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ประทานวะฮีแล้วอัลลอฮ์ทอดทิ้งฉันแล้วแค่อยากจะไปกระโดดภูเขาฆ่าตัวตายเลย เพราะอยู่ๆวะฮีก็หมดลง อัลลอฮ์ต้องการจะเป็นการย้ำเตือนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ย้ำเตือนพวกเรามุสลิมทุกคนว่า เวลาอะไรก็แล้วแต่จะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ทุกอย่างมาอยู่ที่ใจใช่นบีอยู่อยู่อัลลอฮ์อยู่ที่ใจตลอดเวลา แต่ในครั้งนั้นท่านนบีไม่ได้กล่าวออกมาชัดเจนว่าอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จึง เหมือนกับว่าอัลลอฮ์เตือนเตือนท่านนบีเลยลงโทษท่านนบีเลยอัลลอฮ์หยุดไม่ไม่มีวะฮีที่เคยมีวะฮีทุกวันอัลลอฮ์ไม่ไม่ประทานวะฮีมาเลยสิบห้าวันเต็มเต็ม นี่ก็เช่นเดียวกัน แล้วไม่ใช่มีเรื่องนี้เรื่องเดียวคำว่าอินชาอัลลอฮ์เป็นเรื่องสำคัญ ในซูเราะห์ซอดก็เช่นเดียวกัน อายะห์ที่สามสิบสี่ เรื่องราวของท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามก็เช่นเดียวกันเป็นการเตือนสำทับทุกคนที่มีอีมานศรัทธาต้องเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบหมายทุกสิ่งไว้กับอัลลอฮ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เราเก่งไม่ใช่เราทำได้เองอัลลอฮ์ต่างหากแล้วต้องพูดออกมาชัดเจนเลยว่าอินชาอัลลอฮ์ต้องเปล่งวาจาออกมาดังๆไม่ใช่พูดแค่พูดในใจด้วยนะ อัลกุรอานอายะนี้ลงมาเรื่องอะไร วะลกัดฟัตันนาสุไลมานอะลากุรซียิฮิยะซะดันซุมมะอานาบะ แท้จริงเราได้ทดสอบนบีสุไลมาน โดยกระทั่งให้เขาไปวาง ชีวิตชีวิตหนึ่งอยู่บนบัลลังก์ของเขา ซึ่งมันเป็นชีวิตที่ไม่สมประกอบ และหลังจากนั้นนบีสุไลมานถึงถึงได้รู้ถึงความผิดของตัวเองและตัวเองทำอะไรผิดพลาดลงไปเขาจึงรีบขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเร็ว เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นก็คือมีปรากฏในหะดีษบุคอรีมุสลิม รายงานในท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันได้กล่าวว่า ท่านนบีสุไลมานวันหนึ่ง ท่านนบีสุไลมานเคยกล่าวกับอุมมะห์ประชากรของท่านและบรรดาคนที่อยู่รอบตัวท่านว่า คืนนี้แหละฉันจะร่วมหลับนอนกับสตรีของฉันที่ฉันครอบครองอยู่ บางท่านว่าท่านครอบครองคณะร้อยคนบางริวัตก็บอกหกสิบคนบางริวัตก็เก้าสิบเก้าคน ฉันจะแล้วนะเมื่อฉันอยู่กับนางแล้วฉันร่วมหลับนอนกับนางแล้ว แล้วพวกนางจะต้องให้กำเนิดเป็นลูกชายทั้งหมด แล้วก็หลังจากนั้นฉันก็หวังว่าพวกเขาจะมาเป็นอัศวินแล้วก็คอยดูแลปกป้องศาสนาอิสลามจะได้ญิฮาดฟีซะบีลิลลาห์ในหนทางของศาสนาอิสลาม หลังจากที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในที่สุด สตรีทั้งหมดนับร้อยคน ไม่มีใครตั้งครรภ์เลย มีอยู่เพียงคนเดียวมีสตรีอยู่เพียงคนเดียวตั้งครรภ์จากนบีสุไลมานแล้วก็กลายเป็น เด็กที่ไม่สมประกอบ เรียกว่าชีวิตของเขาอยู่อยู่ไม่ได้อยู่ได้ยืนยาวเป็นเด็กที่ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ได้เอามาวางไว้ที่เก้าอี้ไว้ที่บัลลังก์ของท่านนบีสุไลมานนบีสุไลมานจึงได้รู้จริงๆเลยว่า นี่นะเหมือนกับว่าลืมไป ลืมที่จะกล่าวท้านบีสุไลมานยึดมั่นในอัลลอฮ์มันทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์นบีสุไลมานรู้ดีแต่ท่านไม่ได้กล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จึงทำให้เห็นว่าทุกอย่างถ้าเราไม่กล่าวอินชาอัลลอฮ์อย่าได้หวังว่ามันจะเกิดอะไรที่เราสมปรารถนาขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะกล่าวอินชาอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าโอ้ยไม่ใช่หน้าที่ของเราให้พวกอิหมัมเขากล่าวแล้วกันให้พวกโต๊ะครูแล้วเขากล่าวฉันไม่ฉันไม่เคร่งของขนาดนั้นไม่ต้องกล่าวนะ ถามว่าคำว่าอินชาอัลลอฮ์ที่เราจะสัญญาอะไรกับใครจะทำอะไรกับใครมีอะไรอะไรนี่เป็นหลักการที่ศาสนาอิสลามกำหนดให้กับพวกเราทุกคนต้องพูดออกมาชัดเจน ไม่ใช่หน้าที่ของใครเลยและเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง และเช่นเดียวกันครับ คำพูดบางคำพูดที่เราเปล่งวาจาออกมา บางครั้ง มันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องการจะสื่อสารให้กับคนอื่นเข้าใจเท่านั้นนะ แต่บางครั้งมันแสดงถึงความอีหม่านศรัทธาที่อ่อนแอ ความไม่เข้าใจหลักการของศาสนาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่า ตัวเราเองชีวิตของเรา วันนี้ชีวิตของเราอยู่กันแบบ พหุวัฒนธรรม หลายศาสนาต่างความเชื่อต่างความคิดต่างความศรัทธามันแตกต่างกัน ซึ่งคำพูดบางคำ มันไม่จะเป็นคำพูดที่ใช้กันในสังคม เป็นความเคยชินเป็นเรื่องธรรมดาสากลแต่ในอิสลามเนี่ย เราเอามาใช้ไม่ได้นะเราเอามาพูดไม่ได้เป็นอันขาด ถึงขนาดที่ว่าเมื่อเราเอามาพูดมาเป็นของเราบางครั้งคำพูดของเราอาจจะทำให้เราริดดะตกศาสนาอิสลามไปด้วยโดยไม่รู้ตัวหรือให้ถึงมันก็เป็นฮารามที่ใหญ่เหลือเกิน เช่นบางครั้ง เวลาเราไปเยี่ยมคนป่วย และจนกระทั่งเขาป่วยแล้วก็เจ็บหนักมานานจนเสียชีวิต เรามีโอกาสได้เห็น บรรดาญาติคนป่วย ก็ไปพูดปลอบใจญาติพี่น้องที่ต่อหน้ามัยยิดนี่แหละ ที่เรือนร่างที่ไร้วิญญาณแล้วก็ไปบอกว่าอะไรเออ หมดเวรหมดกรรมกันไปสักทีนะชาตินี้ ขอให้ไปที่ชอบชอบเถอะ เหมือนกับชีวิต ชีวิตในโลกดุนยาชีวิตในโลกเนี้ยโอ้ยเราลำบากมามากแล้วล่ะชาติหน้าคงสบายกว่านี้นะ ไม่คงไม่ลำบากเหมือนชาตินี้ละ แถมต่อได้คำว่าถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราเกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพ่อแม่ลูกกันอีกครั้งนึงเถอะ อะอูซุบิลละห์ ท่านพี่น้องทราบไหมครับ คำพูดอย่างนี้ ไม่ใช่แค่ฮารามนะที่อุลามะนักวิชาการบอก ถึงขั้นริดดาตกศาสนาอิสลามไปเลยไม่รู้ตัวเลย ถ้าเราตายในวิธีนั้นเราจะไม่ได้เป็นมุสลิมตลอดชั่วชีวิตจะไม่ได้เข้าสวรรค์เตยตลอดไป แค่คำพูดไม่กี่ประโยคที่อยู่ในเนี้ย มันบอกให้เห็นถึงว่าความรู้ความอิหม่านศรัทธาไม่ไม่มีอยู่ในหัวใจเลยหรือมีกันน้อยมากแล้วเกินอ่อนแอเหลือเกิน เริ่มต้นตั้งแต่ตั้งแต่วรรคแรกที่พูดออกมาเออ หมดเวรหมดกรรมกันไปสักทีนะ ก็ให้ไปที่ชอบที่ชอบเถอะอะอูซุบิลละห์ มุสลิมไม่เคยถูกสอนมาว่าเราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเมื่อชาติที่แล้วเราเกิดเป็นนั่นเป็นนี่แล้ววันนี้ไปมาชดใช้กรรมอยู่ในโลกนี้เลยเกิดมาเป็นคนนี้คนนี้เรามาชดใช้จำกรรมเก่า อิสลามไม่ได้สอนอย่างนั้นอิหม่านศรัทธาแบบนี้ผิด อิหม่านอิหม่านศรัทธาสอนเราบอกว่าวันนี้อัลลอฮ์ประสงค์ให้เราเกิดมา เกิดมาโดยทุกคนเด็กทุกคนนบีบอกเด็กทุกคนที่เกิดมา เกิดมาแบบเหมือนผ้าขาวที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ไม่ได้มีกรรมเก่าติดตัวมาเลยไม่เคยเกิดมาเพราะเราทำบาปมาไม่ใช่ไม่มี และนี่เราไปพูดว่าโอ้โห เราพูดว่าอะไรนะหมดเวรหมดกรรมกันสักทีนะ ใช้เวรใช้กัน มีเหรอเราเกิดมาในโลกดุนยาแห่งนี้ไม่ว่าเราจะบาปลำบากแค่ไหนเราไม่ได้มาชดใช้กรรมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ไม่ใช่ อิสลามไม่เคยสอนให้เราเชื่ออย่างนั้นอะกีดะห์เราไม่มีอย่างนี้ ถ้าพูดอย่างนี้อันตราย แล้วไปบอกให้ไปที่ชอบที่ชอบเธออะไรล่ะที่ชอบที่ชอบคืออะไรกัน แล้วก็เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วนะชาตินี้ชาติหน้าคงสบายกว่านี้ อัลลอฮุอักบัร ท่านพี่น้องที่เคารพรัก เข้าใจไหมโดยเฉพาะยิ่งคนที่พูดแบบนี้ มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ศรัทธาเท่าไหร่ ละหมาดก็ค่อยไม่ก็ไม่ค่อยจะ ครบแถมแถมบางคนแทบจะไม่ได้ละหมาดเลย ถือศีลอดก็แทบจะไม่มีเลยอันไหนพอใจก็ละหมาดอันไหนอันไหนพอใจก็ถือศีลอด ยักษ์สกาดที่อัลลอฮ์ไม่เคยรู้เรื่องกับเขาเท่าไหร่เลย แล้วไปบอกว่าแม้ชาติหน้าคงสบายกันนี้ รู้ไหมล่ะ ต่อให้โลกต่อให้ดุนยาวันนี้อัลลอฮ์ทดสอบเราอัลลอฮ์ลงอิบติละเราจนก็ให้เรา ป่วยจนกระทั่งว่าพูดอะไรไม่ได้นอนติดเตียงมาห้าปีสิบปี แล้วก็ถึงว่าหมอขนาดที่ว่าให้กินอาหารไม่ต้องกินอาหารทางสาย แล้วก็ถึงขนาดที่ว่าต้องตัดมือตัดแขนตัดขาไป เรานึกว่ามันหนักแล้วเหรอ ไม่หรอกนะ คนไม่ละหมาด คนไม่ถือศีลอด คนคนที่ไม่อีมานศรัทธาไม่ศึกษาเรื่องศาสนาไปวันอาคิเราะห์เริ่มตั้งแต่ในกูบูรน่ะ ที่เขาจะโดนน่ะมันยิ่งกว่านี้ไม่ใช่หลายร้อยเท่าหลายล้านล้านเท่าทีเดียว วันนี้ต่อให้เราไม่สบายยังตัดแขนตัดขาไปกินอาหารไม่ได้พูดกับใครก็ไม่รู้เรื่องนอนติดเตียงมาสิบปีไม่เท่าไหร่อะ เมื่อเทียบกับหากอัลลอฮ์จะลงโทษเราในโลกหน้าอาคิเราะห์เนี่ยมันนานกว่านี้มันยิ่งกว่านี้ มันยิ่งกว่านี้อีก เยอะมากเหลือเกิน แล้วไม่ต้องมาเพราะฉันอย่ามาอย่ามาพูดกันนะชาตินี้เหนื่อยเยอะแล้วนะชาติหน้าคงสบายกันนี้เอาซิบิลละ และประโยคที่สำคัญที่สุดอย่าพูดเป็นอันขาดอันนี้แหละที่อุลามะบอกว่ามันจะตกมุรตัดจนริดได้เลยทีเดียว เกิดไปพูดว่าหากชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันอีกครั้งหนึ่งนะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ท่านพี่น้องที่เคารพรัก ริดดะหรือตกมุรตัดตกจากออกศาสนาอิสลามไม่ได้เป็นศาสนาอิสลามแล้วหมดแล้ว ตกด้วยอะไรกายวาจาใจ นี่เราไปพูดว่าถ้าชาติหน้ามีจริง ไม่ได้ เราอีหม่านศรัทธาว่าชาติหน้าคือวันอาคิเราะห์มีจริง ไม่ใช่พูดแล้วไม่ใช่ว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้ต่อให้เราเชื่อว่าชาติหน้าอาคิเราะห์มีจริงเราเชื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์หนึ่งอาจจะไม่มีก็ได้ก็ถือว่าตกมุรตัด เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมีล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไม่มีคำว่าไม่คำว่าถ้าคำว่าชาติหน้าไม่มีไม่มีไม่มีอยู่ในอีหม่านศรัทธาของเรา แต่นี่คำพูดของเรามันเสียตรงที่ว่าไปพูดว่าถ้ามีคำว่าถ้าตัวเดียวคือเราปฏิเสธอะกีดะห์ข้อนี้เลยปฏิเสธเรื่องอันอาคิเราะห์เลยอุลามะนักวิชาบอกนี่แหละสาเหตุที่เขาตกมุรตัดไม่มีโอกาสได้เป็นมุสลิมแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เข้าเข้าสวงสวรรค์ตลอดชั่วนิรันดร์กาล เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่อันตรายเหลือเกินครับ เหมือนเราหมิ่นเหม่จากการเป็นมุสลิมทีเดียวเอาซุบิลลาห์ขอให้เราห่างไกลทีเดียว สิ่งที่น่าเป็นห่วงไม่แน่ไม่ไม่แค่ไม่แพ้กันในสังคมลูกหลานมุสลิมของเราในเวลานี้ ยิ่งสังคมมุสลิมลูกหลานที่ห่างไกลจากมุสลิมห่างไกลจากกลิ่นอายของความเป็นมุสลิม พอมีเหตุการณ์หรือเรื่องอะไรเกิดขึ้นแทนที่จะได้ยินเสียงอุทานออกมาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ วันนี้เรากลับได้ยินสิ่งที่ตกใจเหลือเกินลูกหลานมุสลิมเวลาเห็นอะไรที่ตกใจขึ้นมาแทนที่จะอุทานว่าอัลลอฮ์ สาธุสาธุสาธุ จนกระทั่งจนกระทั่งว่าคนที่อยู่ด้วยกันต้องมานั่งสะกิดถามเราว่าเป็นมุสลิมหรือเปล่าเนี่ย ตรงคนนี้เขาเป็นมุสลิมหรือเปล่าเนี่ยไม่มีแล้วหรอคำว่าอิมาชาอัลลอฮ์ไม่มีแล้วหรอคำว่าอัลลอฮ์มาเรามีอะไรที่ไม่มีอะไรมีที่ตกใจมีอะไรที่แปลกๆสาธุสาธุมันไม่ใช่คำของเรา มันไม่ใช่คำของอิสลามอันนี้ต้องแยกให้ออกเราอยู่ในสังคมพหุ พหุก็ตามแต่เราก็ต้องแยกอะไรที่เรื่องศาสนาเราจะมารวมกันไม่ได้ มันต้องมันต้องชัดเจนโดยเฉพาะอย่างเรื่องที่เกี่ยวกับมันมันไปมินเมกับเรื่องอากีดะห์ความศรัทธาความเชื่อมั่นเราต้องมีชัดเจนเพราะเรื่องแบบนี้ขอฝากครับ ขอฝากเตือนตัวกับผมเองบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองพี่ป้าน้าอาทุกคน เราต้องเป็นแบบอย่าง เราต้องสอนสอนลูกสอนหลานเราและคนใกล้ชิดของเราเป็นตัวอย่างให้เขาให้เห็นพูดให้มันติดปากพูดให้มันชัดเจน บิสมิลลาห์จะทำอะไรก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัร อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อินชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์พูดให้มันชัดเจนแล้วก็สอนเขาด้วยว่าเขาพูดอย่างนี้ไม่ใช่ไปพูดคำว่าสาธุสาธุสาธุมันไม่ใช่อิสลามเลยแล้วมันเป็นอะไรที่อันตรายแล้วก็มินเมของความเป็นมุสลิม เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่การกรรมไม่ใช่ว่าคนกล่าวต้องเป็นคนที่เคร่งครัด แต่ที่แล้วเป็นคนอาเลม แต่เป็นเรื่องของมุสลิมมุมินถ้าเราอยากจะเป็นมุสลิมมุมินที่อยากจะเข้าไปอยู่ในสวงสวรรค์ตลอดช่วงนิรันดร์กาลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องแบบนี้ต้องออกมาชัดเจน ขอวิงวอนแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ทรงโปรดดลบันดาลให้เราทุกคนมีความรู้มีความเข้าใจในหลักการของศาสนาอิสลามอย่างถูกต้องและถูกถ่องแท้ได้คืนขอให้รักที่จะเรียนรู้เข้าใจ ขอให้เราเป็นมุสลิมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไปในวันที่อำลาจากโลกดุนยานี้ไปเราเป็นเป็นมุมินผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงแล้วก็เราเข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ในฐานะของมุมินผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงได้ถึง